ก้าวเข้าสู่ปีที่ 22 กับงาน Grand Opening TANAPORN CLINIC สาขาประเวศ ที่ถือฤกษ์ดีตัดริบบิ้น 11:39 นาทีพร้อมเปิดตัวสาขาที่ใหญ่ที่สุด ครบวงจรที่สุดในโครงการ The Jas Green Village ประเวศ นำโดยผู้บริหารสาวสวยคนเก่ง คุณก้อยณัชรัตน์อภิวาวงศา CEO TANAPORN CLINIC พร้อมด้วยทีมผู้บริหารและเหล่าแพทย์ประจำคลินิก และบรรดาสาวงามจากเวที Mrs. Thailand World ที่เข้าร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ โดยชูจุดเด่นของ TANAPORN CLINIC สาขาประเวศสาขาใหม่ล่าสุด ที่จะมามอบประสบการณ์ความงามเหนือระดับโดยเทคโนโลยีทันสมัยและทีมแพทย์ที่พร้อมดูแลอย่างใกล้ชิด และให้คำปรึกษาแนะนำความงาม นวัตกรรมล่าสุด สุด exclusive สู่คุณผู้บริโภคค่ะ
สวัสดีนะคะทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามา ในร่วมงานนะคะ Grand Opening ในวันนี้นะคะ ก็ก้อยดร.ณชรัตน์อภิวาวงศาค่ะ ก็เป็นเจ้าของแบรนด์ TANAPORN CLINIC นะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมี partner ด้วยนะคะอีก 2 ท่านค่ะ ก็คือคุณน้องบอลนะคะ แล้วก็คุณคิตตี้ค่ะ ซึ่งเรารู้จักกันในงานการประกวดนะคะ Mrs. Thailand World ปี 2023 ค่ะ แล้วก็ได้มาร่วมธุรกิจกันนะคะ จุดแข็งของ TANAPORN CLINIC นะคะ ก็คือเปิดมายาวนานมาก ระยะเวลา 22 ปีค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็เชื่อมั่นให้กับ TANAPORN CLINIC ดูแลผิวพรรณให้กับลูกค้าทุกๆท่านค่ะ สาขานี้นะคะเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดนะคะในบรรดาทุกๆสาขาเลยค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่เกือบ 200 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็มีห้องเลเซอร์ถึง 4 ห้องนะคะ ห้องทรีทเมนต์เนี่ยรองรับได้ถึง7 เตียงเลยนะคะ ก็สถานที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวาง แล้วก็เครื่องมือครบทุกอย่างเลยค่ะเรื่องความสวยเดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำนะคะ
คุณหมอไหมหรือ คุณหมอ <laughs>
ค่ะ
สำหรับเรื่องในคลินิกเรานะคะ จริงๆมีหลายอย่างมากเลย ก็จะเริ่มจากเรื่องอย่างแรกก่อนเนาะก็จะเป็นเรื่องของสิว ใช่ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเรื่องความหมองที่ช่วยเรื่องความหมองคล้ำฝ้ากระจุดด่างดำก็จะมีพวกเลเซอร์แล้วก็ทรีทเมนท์ที่มาช่วยตรงนี้ได้นะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องริ้วรอยต่างๆ อะไรพวกนี้ก็จะมีการทำพวกฉีดโบท็อกซ์หรือว่าเป็นพวก biostimulator ต่างๆนะคะ ที่จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของผิวเรานะคะทำให้ผิวเรากระชับขึ้น รวมไปถึงเครื่องมือต่างๆด้วย เช่นเครื่องมือHIFU Ulthera พวกนี้ค่ะ
จุดเด่นของ TANAPORN CLINIC นะคะก็
การดู
ในการรักษาใช่ไหมคะ จุดเด่นในการรักษาของเราเนี่ยที่เราดังมากๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องปัญหาสิวค่ะ เรามาจากปัญหาสิวนะคะ แล้วเราก็ พัฒนามาเรื่อยๆ จนในยุคปัจจุบันก็จะมีเทรนด์ฉีดใช่ไหมคะคุณหมอก็ฉีดแล้วมันเห็นผลเร็วอะค่ะ
ปรับรูปหน้า
ปรับรูปหน้านะคะ แล้วก็อาจจะฉีดเพื่อเติมคอลลาเจนชั้นใต้ผิวพวกกลุ่ม biostimulator นะคะ เพื่อชะลอความแก่นั่นเองนะคะ เพราะว่าคนสมัยนี้นะคะ ดูไม่ออกว่าอายุเท่าไหร่นะคะ อย่างพี่แบบ จะ 50 แล้วอะค่ะ แต่ว่ามีคนบอกว่าเหมือน 35 อุ้ยดีใจมาก <laughs> ชมตัวเองก็เป็น <laughs> ค่ะค่ะ
เอาสวยจริงอะ
ค่ะ ค่ะก็อยากจะแบ่งปันความสวยนะคะ
ค่ะ
ในประสบการณ์ที่เรามีมา 22 ปีนี้ค่ะ อยากแบ่งปันความสวยให้กับทุกๆคนนะคะ ก็อยากจะให้ไว้วางใจ TANAPORN CLINIC ในการดูแลผิวพรรณให้ค่ะไม่มีศัลยกรรมอย่างเดียวค่ะ อย่างอื่นเรามีหมดเลย
Location ที่นี่ก็เป็นที่ห้างแจ๊สในเขตประเวศตรงนี้นะคะ ก็เราได้ดูแล้วว่าเป็นกลุ่มคนใกล้กับห้างใหญ่ด้วย แล้วก็กลุ่มแถวนี้ค่ะ เป็นกลุ่มคนที่ เป็นหมู่บ้านถ้าเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็ตรงกับ target group ของ TANAPORN CLINIC ค่ะ แล้วก็สถานที่สะดวกสบาย ซึ่งสมัยนี้คนก็ไม่ได้อยากเข้าไปจอดรถในห้างซะอย่างเดียว ก็อยากที่จะมาแบบเป็น community mall ค่ะ ก็คือตอบโจทย์ในชีวิตยุคใหม่ของคนมากขึ้นที่นี่ค่ะ
ผู้หญิงกับความงามนะครับมันจะคู่กัน แล้วก็นางงามนั่นเองนะครับคือ เราก็ได้สนับสนุน TANAPORN CLINIC นะครับได้สนับสนุนเวที Mrs. Thailand World นะครับในปี 2024 ที่ผ่านมา แล้วก็เป็นที่ตอบรับดีมากๆเลยนะครับ ก็จริงๆแล้วก็อยากให้ผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานแล้วมีลูกแล้วนะครับ หันมาดูแลตัวเองนะครับ ที่ TANAPORN CLINIC นะครับ
ก็ ชื่อพี่นุ่นนะคะจิดาภา ก็ได้รับตำแหน่ง brand ambassador ของ Mrs. Thailand World แล้วก็ brand ambassador ของ
ใช่
แบรนด์ TANAPORN CLINIC ด้วยนะคะ รู้สึกภูมิใจมาก ได้เป็นทั้งสอง brand am เลย <laughs> ค่ะ ก็ชอบธนพรตรงที่เขาดูแลดีมากนะคะ พี่ก็เป็นหนึ่งในลูกค้าเขาเหมือนกันนะคะ ให้ทายว่าพี่อายุเท่าไหร่
เออ
เพราะเมื่อกี้แม่ก้อยพูดไปแล้วนะคะ ว่าที่นี่คือย้อนวัย นางให้เป็นนางสาวได้
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็ที่นี่นะคะดูแลครบวงจรมากๆ แล้วก็พี่นุ่นปีนี้อายุ 43 แล้ว
อ
นะคะก็
ืม
หน้าดีเพราะที่นี่เลยนะคะบอกเลย
สาขานี้นะคะเป็นสาขาเปิดใหม่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ตลอดเดือนเลยนะคะ เราจะมีโปรโมชั่นในการเปิดสาขานะคะลดแบบจุใจมากๆค่ะ ก็หันมาดูแลตัวเองกันนะคะ แล้วก็ทักเข้ามาได้นะคะ ก็มีน้องๆพนักงานนะคะ จะให้ความรู้เกี่ยวกับตัวโปรโมชั่นค่ะ มีเรื่องดริปวิตามินที่จะทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสนะคะ แล้วก็ผิวตัวเรากระจ่างใสด้วยในกลุ่มเลเซอร์อะไรเรามีหมดเลยค่ะ แล้วก็ในกลุ่มทรีทเมนต์นะคะ ที่จะช่วยบำรุงผิวนะคะ ก็มีหมดเลยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนเข้ามาใช้บริการดูนะคะ โปรโมชั่นแบบดีมากๆเลยค่ะ